จะรดน้ำให้เป็นธรรมชาติที่สุดก็คือ ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะก็จะเหมือนฝนตกนะคะ
เหรอ อืม มีวิธีด้วยเหรอแม่ดา
แล้วผัก คะ
มีวิธีด้วยเหรอคะ
มีค่ะ เราต้องมีทำแบบนี้
อ๋อ
ถ้าจะให้ฝนรินก็ต้องทำเป็นปล่อยๆแบบนี้นี่
อ๋อ
มันก็จะเหมือนฝนตกรินผักก็จะเย็นเย็น
รับกันกับพระอาทิตย์เลย
แล้วคนก็เย็นไปด้วย
<chuckles> เสื้อทำไมสีหวานจังอะ
โอ้ของ เอฟ ซี ส่งมาเนี่ยสีหวานเหลวถูกใจเลย
สวัสดีแอดละไมด้วยนะคะ
สดใสมากเลยนะคะเนาะ
ป้าสวนผักใครมาก็เก็บกินได้นะคะ
นี่แหละค่ะความสุขนะคะของเรานะคะ ความสุขของเราคืออยู่ได้กับอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่กับผักที่เราปลูกนะคะ ออกมาได้ผลเกินคาดนะคะแม่ดาไม่คิดว่ามันจะงามขนาดนี้นะดูดูจากดินแล้วนะคะเนาะ
อ่าฮะ
ดูจากดินแล้วแม่ดาไม่คิดว่ามันจะงามขนาดนี้เด้อคิดว่าโอ้ยมันสิขึ้นอยู่บ่เนาะ
อื ม
แตงมันสิออกลูกอยู่บ่เนาะผักมันสิได้กินบ่เนาะ
แตงก็ออกดอกแล้วเนาะ
เออนอนก็ยังคิดอยู่นะนอนก็ยังคิดอยู่ว่าโอ้ยหวานแปลงนั้นน่ะหวานแล้วหวานอีกดินมันคือดินมันเขาเรียกว่าดินมันตายนะพี่สมรแปลงนั้นน่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ขนาดเอาผักแยกไปปลูกมันยังไม่ขึ้นเลย
คุณบัวเงินสวัสดีค่ะ ให้หัวใจยายมา
คือดินมันตายคือเราใช้สารเคมีเกินไปใช้ยาฉีดหญ้าเกินไป
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
หน้าดินมันจะตายเนาะปลูกอะไรมันจะไม่ขึ้น
อือฮึ
โอ้สุดยอดเลยนะหัวฉีดอันนี้น่ะ
แล้วทำไงหน้าดินมันจะไม่ตาย
พุ่งไปได้ไกลนะคะรดน้ำผักได้รวดเร็วทันใจเลยนะนี่สุดยอดเลยนะคะของน้องเมย์นะคะเนาะถ้าให้ลำพังแม่ดาปลูกเอาบัวมาหดนี่โอ้ไม่ไหวนี่แบบนี้น่ะน้ำพร้อมนะคะสุดยอดเลยรดน้ำผักได้ไวพุ่งไปได้ไกลด้วยส่วนผักบุ้งนะคะก็ขึ้นแล้วงามแล้วผักบุ้ง
อ่าฮะ สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลมาดูแม่ดากำลังทำสายลุงน้ำนะคะ นี่นะคะ พุ่งนะคะ
นี่รดน้ำแบบนี้แหละผักมันจะได้งาม
แม่ดาคนขยันนะคะนี่
แต่ถ้า ถ้าเราเอาใส่แรงๆมันจะผักมันจะซ้ำมันจะ
มันตรงกับพระอาทิตย์เลยนะแม่ดา
เออนี่เห็นสายรุ้งเลยนะ
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นสายรุ้งเพราะว่ามันไอ้น้ำกับแสงพระอาทิตย์จะพบกันมันจะเห็นเป็นสายรุ้ง
สวยมากเลยนะคะ
นี่เห็นเป็นสายรุ้งเลยนะสวยมากพี่สมรมาดูฝั่งนี้พี่จะเห็นเป็นสายรุ้ง
เห็นนะคะนี่อยู่ในกล้องยายก็เห็นแล้วค่ะ
เออ
นี่ไงกำลังถ่ายคลิปอยู่
ไอ้น้ำไอ้น้ำกับ
ผักแม่ดาสวยมากเลยนะคะ
แสงอาทิตย์มันปะทะกันมันจะเห็นเป็นสายรุ้ง
ไม่ต้อง <laughs> กล้องเปียก <laughs> เอฟซี
พี่สมรระวังฝนตก เอ๊ะพี่จะได้เย็นเย็น
เปียกนะคะ เอฟ ซี เปียกนะคะ เอฟ ซี จะหนาวนะแม่ดา
เนาะ
นี่นะคะแม่ดาก็ขยันมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ได้กำลังใจดีจาก เอฟ ซี ไง แล้วก็ได้แรงสนับสนุนจากน้องเมย์คุณเหน่งนะ
มาดู ใช่ค่ะ
ก็เลยมีกำลังใจ
นี่นะคะ
มีความสุข
โตไวมากคือแตงกวานี่แหละจะได้กินแล้วนะคะนี่แตงกวา
ค่ะมีความสุขที่ได้ทำนะคะเนาะ มีความสุขที่ได้ทำ
แตงกวาออกดอกแล้วนะคะ แตงกวาออกดอกแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ กินยังไงจะกินทันหนึ่งแตงกวา โอ้โหกินไม่ทันแล้วแตงกวาออกดอกเต็มหมดเลยนะผักกาดก็งามงามนะคะนี่ สวนผักน้องเม่นะคะ แล้วผักกาดเขียวมาจากไหนเนาะต้นหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ผักกาดเขียวลงมาจากไหนต้นหนึ่ง
เออ
ลงมาจากไหนสงสัยมันแกมมาในเม็ดผักเนาะ
เอาเม็ดมันมาหว่านอะแต่มันเกิดแค่นั้น
เอามันเกิดแค่ต้นเดียวเหรอ
เออ มันเมล็ดพันธุ์มันข้ามปี เมล็ดพันธุ์มันข้ามปี
จะได้กินผักเสี้ยนดองแล้วเก็บเม็ดมันไว้
โอ้โหรดน้ำนี่ไล่แมลงไปหมดเลย แมลงบินหนีแทบไม่ทัน น้ำมันแรงเกินไป โหแตงก็ได้ผลเกินคาด
ออกดอกเต็มไปหมดเลยเนาะ
เออ ก็ถือว่าสำเร็จไป ครึ่งหนึ่งละ
เดี๋ยว
เนาะ นะคะ เอฟ ซี ถือว่าสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ก้าวแรกนะคะ
นี่นะคะ อันนี้ก็อุโมงค์ผักนะคะอุโมงค์ผัก
แล้วก็ค่อยๆก้าวต่อไปนะคะ
อุโมงค์ผักก็สวยนะคะเอฟซีนี่
ค่อยๆก้าวต่อไป ก็จะพยายามปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์แนะนำอ่า ดีๆนะคะ จะได้ปรับปรุงนะคะ ขอบคุณนะคะ
อุโมงค์ผัก